สวัสดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เข้มมาริวัฒน์ Channel นะครับคุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมะลิวัฒน์อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม สิบสองหางออนไลน์กันต่อนะครับพี่เข้มจะพยายามเก็บบรรยากาศไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับสำหรับด่านนี้เนี่ยเป็นด่าน สิบทับห้า นะครับก็เป็นด่านที่เหมาะกับเลเวลประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะเอ๊ะหกสิบ มาได้มั้ง ห้าสิบเก้า ไม่รู้มาได้หรือยังนะครับแต่ว่าก็ไม่เกินเอ่อประมาณ หกสิบหก หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า ยังได้เวลอยู่นะ หกสิบหก นี้ก็เวลเริ่มน้อยลงแล้วนะครับสำหรับด่านนี้พี่เข้มว่าเป็นด่านที่สนุกนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเอ่อคือด่านนี้มันเป็นด่านที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นด่านแนวสร้างฐานนะครับ พี่เข้มจะชอบเกมแนวสร้างฐานเป็นพิเศษนะครับอ่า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 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีโบดาร์มาช่วยนะครับ แต่ประเด็นหลักก็คือว่าโบดาร์นี่ห้ามตายนะ ถ้าตายปุ๊บเกมจบเลยนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าโบดาร์เป็นคิงนะครับ เป็นจุดของเอ่อของด่านนี้นะครับ ทหารเสือพวกนี้ก็มาปกป้องโบดาร์กันนะครับ แต่ความเป็นจริงเนื้อเรื่องไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ โบดาร์นี่คือมาช่วยปกป้องเมืองนะครับ สังเกตได้ว่านี่ก็เอ่อเป็นอะไรที่ป้องกันเมืองเอาไว้นะครับ ไม่ให้พวกหุ่นยนต์มันบุกเมืองนะครับ แต่หุ่นยนต์มันมาเยอะเกินไปนะครับ คือตามเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยนะครับ มันเป็นหุ่นยนต์พวกนี้เป็นตัวที่พวกเผ่าสัตว์ไร้หางได้สร้างขึ้นนะครับ และพวกเผ่าสัตว์ไร้หางเนี่ยนะครับ ก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ใช้หุ่นพวกนี้เก็บทรัพยากรนะครับ หุ่นพวกนี้ก็เก็บทรัพยากรเรื่อยๆ และสร้างตัวเองเรื่อยๆนะครับ และหุ่นพวกนี้เนี่ยก็มาจัดการนะครับ เผาทำลายทรัพยากรนะครับ ก็จะมีหุ่นนักแบก หุ่นนักตัดนะครับ ไอ้พวกนี้เป็นหุ่นนักตัดนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีหุ่นไฟนะครับ เอาไว้เผาป่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และในที่สุดแล้วเนี่ย พวกไอสัตว์ไร้หางเนี่ยก็ฆ่ากันเองครับ ตายห่ากันหมดครับ นี่คือเหตุการณ์ที่พี่เข้มเล่าคือเหตุการณ์เมื่อ ห้าพัน ปีก่อนที่เหตุการณ์ในเกมจะเริ่มขึ้นครับ พวกสัตว์ไร้หางนี่โง่เนาะ คือแบบผลิตอะไรออกมาแล้วก็แบบตัวเองก็แบบก่อสงครามกันเองแล้วก็ฆ่ากันตายเองครับ โง่จริงๆพวกนี้ตลกมากเลย แต่ว่ามันเป็นจินตนาการของคนเขียนเกมนะครับ ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าแบบเผ่าสัตว์ไร้หางนี่ก็จะหน้าตาประมาณไหนนะครับ เผ่าสัตว์ไร้หางก็จะสร้างหุ่นเห็นไหมว่าหุ่นนี้ก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ คือด่านนี้นี่เป็นด่านที่แบบว่าสนุกนะ พี่เข้มว่าพี่เข้มชอบนะครับ ด่านนี้นะครับ โอ้โอ้คือโบดาร์ไปแทงนะครับ ก็เดี๋ยวโบดาร์ก็จะตายนะครับคอยดูนะครับ เอาละ สตันแกเน็ต ป้องมันยิงถึงเปล่าน่ะ คือโบดาร์แบบลากมันออกไปห่างจากป้อมจัดนะครับ พี่เข้มว่า พี่เข้มว่า พี่เข้มว่าโบดาร์นี่ตัวพังเกมพี่เข้มเลยครับ
Day after day, I wonder about the reason why I'm trapped Down and here.
ก็เป็นด่านที่เวลง่ายๆสนุกสนุกสบายๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆแบบอยากจะเล่นอะไรแนวสร้างฐานแล้วก็พี่เข้มแนะนำด่านนี้นะครับ อ่าล้มไปเลยนะครับ ก็ตายไปซะนะครับ หุ่นไฟ หุ่นนักตัดมาแล้วครับผม ก็โบดัสก็ไม่ได้พักเลยครับ ว่าไงโบจังเหลือเลือดเท่าไหร่ โอ้โบจังเหลือเลือด สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นี่ก็เป็นเวฟของหุ่นนักตัดนะครับ เสือดาวนี่ใส่ชุดเซ็กซี่เหลือเกินนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปแหมลุกคืบใส่ป้อมไม่เข้มนะแหมเอาหักหมด อ่าตีตีพี่เข้มมาสิ เสือดำนี่ก็เข้าใจเลือกชุดมาใส่ครับ แล้วชุดอย่างนี้นี่คือแบบมันเป็นแบบเป็นเป็นนักรบได้ตรงไหนวะ คือไม่ได้ใส่เกราะใส่อะไรให้มันดูแบบแข็งแกร่งทะมัดทะแมงเลยครับ เน้นว่าวิวหรือเปล่าเกมนี้ โอเคนะครับ เราก็จะปักป้อมไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือหน้าที่ของเรานะครับ เราก็จะไม่ทำอย่างอื่นนะครับ นอกจากปักป้อมนะครับ ถ้าป้อมเรารู้สึกไม่ไหวเราก็ถอยกลับมา ถ้าเกิดว่าเราไหวเราค่อยๆลุกคืบไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีนี้พี่เข้มว่าเหมือนมันจะไม่ไหวนะครับ เหมือนมันจะไม่ไหวนะครับ เราก็จะพยายามถอยกลับมานะครับ ให้โบจังช่วยสู้นะครับ แต่ถอยกลับมามากเกินไปก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโบจังก็จะคือบูมากเกินนะครับ พอโบจังบูมากเกินเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับ ตรงที่ว่าเออโบจังก็จะตายห่านะครับ เออ นี่ อุ้ยป้อมหักเลย หักเลยนะครับเนี่ย พวกทหารไม่มาช่วยพี่เข้มมาทหารไปโน่น ทหารตายหมดนะครับ น่าจะหมดยกชุดแล้วนะครับ ก็ ป้อมเราอาจจะโดนทำร้ายนะครับ ไม่ใช่อาจจะนะครับ มันทำร้ายป้อมเราแล้วนะครับ ขออีกป้อมหนึ่งนะครับ พี่เข้มจะซิงโคแล้วนะครับ โอเคครับ ซิงโคแล้ว ปล่อยสตันแกนเน็ตอ๋อเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  จะตายเอานะครับพี่เข้ม ทหารโผล่มาทันเวลาพอดี เค โอ ครับผม เค โอ กลางดงป้อม โอ้ไม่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  ไม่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  พี่เข้มไม่ได้ทำอุปกรณ์ครับ อีกนิดเดียวครับผมอีกนิดเดียวอ่ะเรียบร้อยครับผมเคลียร์ wave ที่หกนาทีได้แล้วนะครับ โบจังเลือดเหลือเท่าไหร่ เราต้องเติมเลือดให้โบจังแล้วล่ะพี่เข้มว่านะครับก็ถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวแบบจะไม่ไหวนะครับ ก็เล่นประมาณนี้นะครับก็เป็นอะไรที่แบบเอ่อถ้ามันยากไปก็ถอยกลับมานะครับ อาจจะต้องมีกดยาเล็กน้อยถ้าเรามาคนเดียวถ้ามาคนอื่นเราไม่ต้องกดยานะครับมันจะสบายกว่านี้ครับคนอื่นจะช่วยเคลียร์ wave หุ่นนักตัดกับหุ่นเอ่อแคลิบอทนะครับ ส่วน wave พวกหุ่นไฟอย่างนี้เดี๋ยวเราจัดการเองครับป้อมเราจะพร้อมเมื่อตอนนั้นพอดีนะครับ โบจัง ขอดูเลือดหน่อยดิ โอเคยังยังพออยู่นะ ปักแถวต้นไม้นี่แหละแต่มาคนเดียวต้องเจียมตัวนิดนึง นี่แคลิบอทมาแล้วครับผม พี่เข้มจะถามว่าชนะมันได้หรือเปล่ามาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยหุ่นนักตัดมาแล้ว เออ เออโบจังมาแล้วนะครับสวิง คือโบจังก็เคยเป็น นักเต้นบอลเล่มาก่อนนะครับเขาก็เลยหมุนเก่งครับ แน่ ขอลองนะครับป้อมอย่าเพิ่งพังนะครับแม้ว่าเออ เราจะมาคนเดียวครับแต่เราเองก็อยากจะรักษาชีวิตป้อมให้ได้มากที่สุดครับ พอ wave ต่อไปนี้เป็น wave ที่เรียกได้ว่ายากที่สุดเท่าที่จะมีในด่านนี้แล้วนะ มายังอ่ะยังไม่มานะครับหุ่นไฟยังไม่มานะครับก็ถ้ามาแล้วก็จะเดือดร้อนนิดนึงนะครับ มาแล้วนะครับหุ่นไฟมาแล้วนะครับ เร็วๆเข้าครูดาวครูดาวพี่เข้มเร็วๆ เอาละ แล้วพี่เข้มก็จะมาปักถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ โบจางสู้เขานะให้ซับไปแล้วอ่ะ ล้มดิล้มดิหุ่นไฟล้มดิ ไม่ล้มเลยเหรอเอาล้มแล้วตัวหนึ่งนะครับผมตัวไหนล้มก็เสร็จนะครับ
นี่แน่ ที เอ็น ที
ตัวไหนล้มก็เสร็จนะครับ ก็คือเวฟนี้ก็โบจางก็จะกระอักเลือดนิดนึงนะครับ เราก็พยายามยิงนะครับ ช่วยสร้าง เค โอ นะครับ คือไม่ได้หวัง damage นะ แต่จะสร้าง เค โอ นะครับ ผมเห็นคนทะเลาะกันในด่านนี้นะครับ ก็คือแบบ บอกให้ตุ่นอะ ไอใช้ท่าปลาเนี่ยนะครับ มีคนบอกให้ตุ่นอะใช้ท่าปลาเนี่ยนะครับ แล้วตุ่นมันก็เอ่อ ปลาทำไม เลือดมันลดแค่สองเอง ปลาทีละหนึ่งกับปลาทำไมนะครับ ก็คือ เอ่อ คือตุ่นนี่อาจจะไม่รู้หรือว่ารู้น้อยนิดนึงนะครับ คือถ้าปลานี่เราไม่ได้สร้าง damage นะครับ เราสร้าง เค โอ นะครับ เพื่อให้หุ่นไฟไม่โดน damage หุ่นสมัยนี้เนี่ย เออ ตุ่นสมัยนี้เขาเล่นยังไงกันก็ไม่รู้ ก็เป็นการเล่นที่แบบแปลกๆนิดนึงนะครับ พี่เข้มคิดว่าน่าจะผ่านแล้วถ้าโบดานไม่ตายนะ ก็คิดว่านะครับ คิดว่าจะไม่ตายนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวก่อน ไปทำไมอ่ะ กลับมาดิ กลับมาดิ โบดาสกลับมา กลับมา กลับมาให้ ให้ป้อมยิง <laughs> เฮ้ย กลับมาดิ โอ้ ตาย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  <laughs> ลุงแกไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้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  พี่เข้มจะ mission fail นะลุงนะ ถ้าเลือดเท่านี้อีกหกสิบนาทีนี่คือแบบจะ โอ้ คือด่านนี้เบื่อมากเลยพวกชอบแบบมา ตอนจบนะครับมาตีกับหุ่นนี้นะครับ คือความเป็นจริงแล้วเนี่ย มัน มัน มันลากเข้าป้อมก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็ตายห่ากันหมดนะครับ เออจะจบแล้วอ่ะ อ้าว จบแล้ว โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับ ก็ด่านนี้เป็นด่านเวลนะ พี่เข้มก็อาจจะสนับสนุนให้เพื่อนๆเนี่ยมากับคนอื่นๆนะครับ มาคนเดียวมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ซับอะไรก็ต้องใช้กับโบดาโบดงโบดาร์อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนซับกวินของเราก็ใช้เหมือนเดิม <laughs> ใช้เพิ่มทอแล้วก็เพิ่ม เอ็ม พี ให้ตัวเองนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ เทพไฟก็ออกมาช่วยสู้ตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็ด่านนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็เราก็จะไปด่านต่อไปกันก็คือ สิบทับหก นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้พี่เข้มขอตัดไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้ายังไงอย่าลืมนะครับ Subscribe และแชร์กันเข้ามาได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะต้อนรับพี่เข้มนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปครับผม แล้วเจอกันครับ อันนี้คือที่โล่งนี่คือไม่ใช่คนน้อยนะครับ เราอยู่ทาวสิบสองครับ